ยังไงก็กราบสวัสดีสวีดันแม่สายนะปั้นสล็อตกันทุกคนวันนี้ก็อยู่กับจารย์พีตีมือแตกมาวันนี้มาที่เกม Fortune Tiger ทุน500 บาทนะ มาทุน500 บาท จัดก่อนเลย bet 5 บาท30หมุน รุย
Nice.
Nice มา ดูกันต่อ20หมุน เดี๋ยวจะพยายามสับหมุนไปมานะสับราคาเบ็ด ดูว่ามันจะเข้าล็อกไหน โอ้โหเงียบจัง เงียบจังเลย พี่เสือโดด
Nice. Yeah.
แต่ก็เห็นคนในกลุ่มบอกช่วงนี้เสือไม่ค่อยโดดเลยนะเสือไม่ค่อยโดดเลยนะ อ้าวไม่ค่อยโดดก็ได้แต่ว่าได้คูณมาเอ้ย440ว่า ต้องอย่างนี้ หมาก้อนโตอีกแล้ว108 บาทหัวท้ายนะแล้วเข้าหัวท้ายนะ ตามเต็ดจานก็ชอบแบต8เบ็ด8ไป50หมุนป่ะ เทอร์โบเด้ เร่งเครื่องหน่อย
Nice.
เร่งเครื่องหน่อย
Yeah.
แย่โอ้ยผมแย่ผมแย่ เพื่อนๆท่านใดก็ชอบจ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดให้เป็นกำลังใจและคอมเมนต์คลิปให้กับจารย์พีกันหน่อยนะ
Yeah.
ก็มีกิจกรรมรับเครดิตฟรี50เหมือนเดิมในกลุ่มนะจ๊ะดูในกลุ่มว่าให้ทำกิจกรรมอะไรนะ คลิก กลุ่มเข้าได้ที่ตรงคอมเมนต์ได้เลยนะ ดูทรงคงไม่รอด
Nice.
ดูทรงคงไม่รอด เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยเลยฮะ โอ้โห สิหมุนมา โอ้โหมีวายไม่มีตัวอะไรแล้วยังไง โอ้ มาให้อยากแล้วก็จากไป
Nice.
ป้าขอล้างหน้าเบียดไปหน่อยเด้อ ล้างหน้าสี่ก่อนหน้าสี่หน้าสามพอ ล้างหน้าสี่กับหน้าสามไป สาม ล้างไป แต่ไม่แตกเลยจริงๆนะเนี่ย
Yeah.
เย่ ยังไง อ้าวแล้วครับผม มาจีหยก โอ้โห15 บาทก็ยังดีนะ ยังดีอยู่ โอ้
Nice.
ปาติโท
Nice.
nice
Yeah.
Yeah
Nice.
yeah
Nice.
ผมแย่ผมแย่ผมแย่ เบ็ด9 บาท ไม่เมื่อกี้เราเริ่มด้วย8เนี่ยต้องย้อนกลับมา8อ่ะ ไป เล่นน้อยคอยนานก็เงี้ยแหละทุนน้อย ใครอยากให้จานรีวิวเกมไหนของใคร PG ทุนเท่าไหร่ bet เท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะให้จานรู้ว่าเพื่อนอยากเห็นจานทำคอนเทนต์คลิปโน้นเกมนั้นเกมนี้ยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยเด้อ ซอยไอพีนำเด้อ ไปจ้า โอ้โห14 บาท หมุนสองตาก็หมดแล้ว
Nice.
มา โอ้ยตกใจไม่มีตัวบน
Nice.
โอ้
Yeah.
แย่ จานพี่แย่ตอนนี้แย่แล้ว
Nice.
โอ้โห ยังไง ส้ม ส้ม ส้ม
Nice.
เข้าแบบกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยอ่ะ
Yeah.
ก็หมุนไปจนกว่าจะได้ ไป อือหือ
Nice. Nice.
Nice.
Yeah.
Yeah.
Nice.
Yeah. อือหือ อีก30หมุนป่ะ โอ้โห โอ้ เกินไป เกินไปเกินไป โอ้โห มา จียก จียกจียกจียกโอ้ยทำไมตัดล้อไปจังวะ
Yeah.
Yeah.
Nice. Nice.
ส้ม เสริมยืด ยืด ยืด หาตัวท้ายต้องมาแล้ว โอ้โห ถ้าเกิดได้เข้าได้ก็ได้อย่างน้อย140นะเมื่อกี้
Nice.
14 บาทคูณ10 เท่า
Yeah.
โอ้โห
Nice.
โอ้โห ผมนี่แทบแย่แทบแย่แทบแย่
Yeah.
แทบแย่แล้ว แบต9 บาทเลย อือหือ
Nice.
โอ้ยหน้านี้ หน้านี้ โอ้โหหน้านี้จุ๋งจุ๋งเลยนะ จุ๋งจุ๋งเลยมาโอ้โห3,870โอ้โหหลังหน้าเบ็ดก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ เออ ยังดียังดียังดีอยู่
Nice.
เพื่อนๆท่านใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องจารย์พีตีมือแตกกันด้วยนะจ๊ะอย่าลืมคอมเมนต์คลิปนะ สำหรับใครอยากร่วมกิจกรรมรับเครดิตฟรี50ก็เข้ามาในกลุ่มอาจารย์อยู่ที่คอมเมนต์นะ เข้ามาไม่มีค่าใช้จ่าย โอ้โหประทัดไม่ลงอีกแล้วไป
Nice.
16หมุนสุดท้าย16หมุนสุดท้าย
Nice.
โค้ดลับวันนี้คือจารย์พีขี่เสือ คนลับวันนี้คือจารย์พีขี่เสือนะจ๊ะ เอายังไงหมา โดดซองหน่อยเด้ โดดซองหน่อย ตัดแล้ว
Nice.
Nice โอ้โหนายตัดรอบแล้วนะ
Nice.
Nice Nice โอ้วาย สวย180 บาทมา อ่ะก็เดี๋ยวจะครบกันไปแล้วนะส่วนคลิปหน้าเป็นเกมไรหรือใครอยากให้จารรีวิวค่าย เกมไหนของค่าย PG นะก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะแล้วไปติดตามคลิปใหม่ได้ในช่องอาจารย์พีตีมือแตกคนนี้นะจ๊ะแล้วพบกันจ้า